เมื่อกล่าวถึงกีฬาพื้นบ้านของชาวภาคใต้แล้ว การชนวัวหรือการชนโค นับเป็นกีฬาพื้นบ้านอีกอย่างหนึ่ง ที่ได้รับการสืบทอดกันมาเป็นเวลาช้านาน และได้รับความนิยมอย่างกว้างขวาง สันนิษฐานว่าชาวภาคใต้น่าจะได้กีฬาประเภทนี้มาจากชาวโปรตุเกส ซึ่งได้เข้ามาค้าขายกับไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ในครั้งนั้น พระองค์ทรงอนุญาตให้ชาวโปรตุเกสทำการค้าขายได้4เมือง คือ กรุงศรีอยุธยา นครศรีธรรมราช ปัตตานี และเมืองมะริด นอกจากการค้าขายแล้ว ชาวโปรตุเกสบางพวก คงจะเผยแพร่ขนบธรรมเนียมบางอย่างของเขาไว้ เช่น การติดตลาดนัด การทำเครื่องถม และรวมถึงการชนวัวด้วย ในระยะแรกของการชนวัวนั้น เชื่อว่าคงเอาวัวมาชนกันเล่น เพื่อความสนุกสนานเพียงอย่างเดียว แต่ต่อมาได้มีการพนันขันต่อกันด้วยตามวิสัยของมนุษยชาติ กีฬาชนวัวจึงได้กลายมาเป็นการพนันประเภทหนึ่ง ด้วยเหตุนี้เมื่อเป็นกีฬาที่มีการพนันแทรกเข้ามา โดยมีการได้เสียกันเป็นเงินเรือนหมื่นเรือนแสน ทางราชการจึงจำเป็นต้องเข้าไปควบคุมการจัดกีฬาพื้นบ้านประเภทนี้ ให้เป็นไปตามกฎหมายของบ้านเมือง เพื่อป้องกันมิให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยใดๆขึ้น โดยจัดให้มีบ่อนชนวัวที่ถูกต้องตามกฎหมาย เรียกว่า สนามชนโค และเพื่อขจัดความอยุติธรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับกีฬาชนวัวดังกล่าว ทางสนามชนวัวจึงได้จัดทำกติกาสำหรับกีฬาขึ้นโดยตรง โดยให้ใช้เหมือนๆกันเกือบทุกแห่งในเวลาต่อมา วัวที่ใช้เป็นวัวชนนั้น จะต้องเป็นพันธุ์วัวชนโดยเฉพาะถึงจะดี วัวใช้งานธรรมดาหรือวัวเนื้อไม่ค่อยนิยมใช้เป็นวัวชนกันนัก วัวชนต้องเป็นวัวตัวผู้มีอายุระหว่าง 4-6 ปี ซึ่งเป็นระยะเวลาของอายุที่ทำการชนได้ หากไม่แพ้หลายครั้งหรือเสียวัวซะก่อน ก็อาจจะชนได้จนถึงอายุ 14-15 ปี วัวที่ได้รับการคัดเลือกจะเป็นวัวที่มีลักษณะดีหรือมีเชิงชนดีอย่างใดอย่างหนึ่ง ส่วนมากจะเป็นวัวที่เคยชนมาแล้วอย่างน้อย 1-2 ครั้ง จนเห็นชั้นเชิงหรือกีฬาการชน แต่ถ้าเป็นวัวที่ไม่เคยชนมาก่อน จะต้องเอามาวางหรือซ้อมดูกับวัวอื่น เพื่อดูทางชน หรือชั้นเชิงของวัวตัวนั้นซะก่อน ถ้าชนดีก็คัดเลือกเอาไว้ใช้เป็นวัวชนต่อไป การจับคู่ชนของวัวชนที่เรียกว่าการเปรียบวัวนั้น นายสนามหรือนายบ่อนจะเป็นผู้นัดวันเปรียบ โดยให้นำวัวที่จะชนเข้ายืนเทียบกัน เพื่อจะได้พิจารณาถึงความสูงต่ำเล็กใหญ่ของร่างกาย ตลอดจนถึงเขาหรือยอดของวัวทั้งสองฝ่าย เมื่อจัดเปรียบวัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว นายบ่อนก็จะเป็นผู้กำหนดการชนวัว แล้วพิมพ์แผ่นปลิวออกแจกจ่ายนัดหมาย ให้นักเลงชนวัวมาดูหรือเล่นพนันกัน อีกเรื่องหนึ่งที่จะขาดเสียไม่ได้ในการชนวัวคือ สนามชนโค สนามชนโคต้องมีเนื้อที่อย่างน้อย 5-10 ไร่ หรือมากกว่านั้น มีรั้วรอบขอบชิด กั้นด้วยสังกะสีหรือวัสดุอื่นๆ ถ้าเป็นสนามใหญ่ๆ ยังแบ่งออกเป็นชั้นนอก ชั้นใน มีประตูเข้าออก2ประตู เพื่อให้คนเข้าทางหนึ่ง และวัวเข้าอีกทางหนึ่ง มีห้องขายตั๋ว มีอัฒจันทร์สำหรับนักเลงชนวัว มีปรำสำหรับกรรมการ และเครื่องมือเครื่องใช้สำหรับกรรมการ ได้แก่ กลองหรือตะโพน ขนาดกลางใบหนึ่ง โหลใส่น้ำและขันน้ำเจาะรูที่ก้น เพื่อใช้แทนนาฬิกาสำหรับจับเวลา มีไม้ตะขอยาว 2-3 อัน ใช้สำหรับเกี่ยวจมูกวัว หรือจับวัวเมื่อแพ้ชนะกันแล้ว ไม้ตะขอนี้ยังใช้เป็นอุปกรณ์สำหรับไล่ต้อนวัวให้เข้าไปต่อสู้กันใหม่เมื่อมีปัญหา ภายในสนามชนโคจะมีสังเวียนอยู่ตรงกลาง โดยทำเป็นรั้วไม้ มีความสูงประมาณ 1 เมตร 90 เซนติเมตร ถึง 2 เมตร หรือเป็นรูปวงกลมหรือวงรี มีเส้นผ่าศูนย์กลางโดยประมาณ 40-50 เมตร สังเวียนชนวัวมีประตูเข้าออก 1 หรือ 2 ประตู และข้างสังเวียนด้านหนึ่งจะทำเป็นคอกคอกขนาดเท่าตัววัว มีประตูปิดเปิดได้ เพื่อใช้จับวัวบางตัวที่จับยาก หรือวัวดุที่เข้ามาต่อสู้กันจนแพ้ชนะแล้ว คอกดังกล่าวเรียกว่า พลี การชนวัวนั้นจะจัดเป็นรอบๆ วันหนึ่งอาจมี 5-7 รอบ รอบละ 3-4 คู่ แล้วแต่ความเหมาะสม ค่าผ่านประตูเก็บรายละ 100 ถึง 500 บาท ถ้ามีคู่พิเศษก็อาจจะเก็บเพิ่มอีก ซึ่งนับว่าแพงพอดูทีเดียว ทั้งนี้ก็เพราะในการจัดชนวัวแต่ละครั้งนั้น บ่อนชนวัวแต่ละแห่งต้องใช้จ่ายมาก เช่น ต้องเสียค่าหัววัว หรือค่าตัว ให้วัวทุกตัวที่เข้ามาชนเป็นจำนวนเงินมากน้อยตามความสำคัญ และชื่อเสียงของวัวแต่ละตัวซึ่งจะไม่เท่ากัน เมื่อถึงวันชน วัวที่มาถึงสนามหรือบ่อนชนวัวแล้ว จะถูกนำไปยังที่พักชั่วคราวข้างสนามก่อน เพื่อรอสัญญาณเรียกเมื่อถึงรอบจะชน โดยกรรมการของบ่อนจะตีกลองสัญญาณรัวขึ้นหลายครั้ง แล้วทั้งสองฝ่ายจึงจูงวัวเข้าไปในสังเวียน เมื่อสัญญาณกลองดังขึ้นสองครั้ง ทั้งสองฝ่ายก็จูงวัวเข้าหากัน แล้วปล่อยเชือกให้วัวเข้าชนกันตรงกลางของสังเวียนเรียกว่า การต่อหัว การชนวัวก็เริ่มต้นขึ้น นักเลงชนวัวก็สามารถเล่นพนันกันได้ตลอดเวลาตามราคาต่อรอง จนกว่าวัวจะแพ้ชนะกันตามกติกา ซึ่งกติกาสำหรับการชนวัวมีดังนี้ 1. ขณะที่ทั้งสองฝ่ายได้ปล่อยวัวให้เข้าชนกันนั้น ถ้าวัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่กล้าสู้ คือวิ่งหนีเสียก่อนที่จะประเขากัน หรือที่เรียกกันว่าไม่ต่อหัว ก็ถือว่ายังไม่ได้เสียกัน พันธะเกี่ยวกับการพนันขันต่อสำหรับวัวคู่นั้นก็เป็นอันล้มเลิกไป วัวตัวที่วิ่งหนีก็จะไม่ได้รับค่าหัวหรือค่าตัวจากบ่อน 2. เมื่อวัวทั้งสองฝ่ายประเขากันแล้ว ถ้าวัวตัวใดวิ่งหนี กรรมการจะตีกลองสัญญาณขึ้นหนึ่งครั้ง แล้วตั้งขันที่ใช้แทนนาฬิกาจับเวลา ซึ่งประมาณ 5 นาทีขันน้ำจะจม ในระยะเวลานี้ พี่เลี้ยงฝ่ายวัวที่วิ่งหนี จะต้องไล่ต้อนวัวของตนให้เข้าต่อสู้กันใหม่ ในเวลาที่จำกัดก่อนที่ขันน้ำจะจม โดยใช้ไม้ตะขอที่ทางบ่อนจัดไว้ให้เป็นอุปกรณ์ไล่ต้อน เรียกว่า เกียรติ ถ้าสามารถเกียดวัวให้เข้าชนกันได้อีก ก็ถือว่าการต่อสู้ยังคงดำเนินไป แต่ถ้าไม่กล้าเข้าต่อสู้อีกจนกระทั่งขันจม กรรมการจะรัวกลองสัญญาณดังขึ้น ถือว่าแพ้ชนะกันแล้ว และถ้าวัวตัวนั้นวิ่งหนีอีกเป็นครั้งที่สอง ก็ถือว่าเป็นแพ้เด็ดขาด กรรมการก็รัวกลองสัญญาณแพ้ทันที หรือถ้าเจ้าของวัวตัวที่วิ่งหนีเห็นว่าวัวของตนสู้ไม่ได้แล้ว จะบอกกรรมการยอมแพ้เสียเลย ก็ทำได้เช่นกัน 3. ในกรณีวัวตัวที่วิ่งหนีไปแล้ว สามารถเกียดให้กลับเข้ามาชนกันใหม่ได้ ก่อนเวลาที่ขันน้ำจะจม ถ้าตัวที่จะชนะอยู่เดิมเกิดวิ่งหนีขึ้น ก็ต้องกลับไปใช้กติกาตามข้อ 2 ใหม่อีกเช่นกัน 4. ในกรณีที่วัวชนกันแล้ว ทั้งสองฝ่ายแยกจากกัน โดยไม่มีอาการว่าตัวใดเป็นตัววิ่งหนี กรรมการจะให้สัญญาณกลอง2 ครั้ง พี่เลี้ยงวัวทั้งสองฝ่ายมีสิทธิ์เข้าไปเกียดวัวของตนให้เข้าไปชนกันอีกได้ แต่ถ้าตัวใดไม่สู้คือวิ่งหนี และอีกตัวหนึ่งไล่ กรรมการจะตีกลองให้สัญญาณ1 ครั้ง แล้วหมุนไปใช้กติกาตามข้อ 2 อีก แต่ถ้าทั้งสองฝ่ายเกียดแล้ว วัวไม่ยอมเข้าหากัน และไม่มีอาการว่าตัวใดเป็นตัววิ่งหนีหรือไม่กล้าสู้ กรรมการจะให้เวลาตามสมควรในการเกียด แล้วก็ถือว่าเสมอกันไป 5. วัวตัวใดล้มลงขณะที่ต่อสู้กันจนไม่สามารถจะลุกขึ้นมาต่อสู้ต่อไปได้อีก ถือว่าตัวล้มคือตัวแพ้ การที่วัวชนตัวใดตัวหนึ่งจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้นั้น ก็ย่อมจะขึ้นอยู่กับเหตุผลหลายประการ คือไม่เสียเปรียบคู่ต่อสู้จนเกินไป ไม่ว่าจะในเรื่องของร่างกายหรือเขา มีเชิงชนดีกว่า มีความแข็งแรงและแข็งแกร่งพอตัว มีน้ำใจทรหดอดทน ส่วนลักษณะตามความเชื่อ เช่นสี ขวัญ หรือกิริยาอาการต่างๆ ล้วนแต่เป็นเครื่องสังเกตอย่างหนึ่งเท่านั้น ไม่อาจจะทำนายผลการต่อสู้ได้อย่างถูกต้องทุกครั้งไป การจัดให้มีการชนวัวขึ้นนั้น มักจัดให้มีขึ้นในงานเทศกาลต่างๆ เช่น งานเทศกาลเดือน10 จังหวัดนครศรีธรรมราช งานฉลองรัฐธรรมนูญเดิม หรืองานเฉลิมพระชนมพรรษา ในปัจจุบันที่จังหวัดตรัง ปกติจะชนได้เดือนละ1ครั้งเท่านั้น โดยกำหนดให้ชนได้ในวันเสาร์ หรือวันอาทิตย์ วันใดวันหนึ่งของเดือน แต่ถ้าวันเสาร์ใดหรือวันอาทิตย์ใด ตรงกับวันธรรมสวนะ หรือวันพระ ก็ต้องเลื่อนไปชนกันในวันเสาร์อื่น หรือวันอาทิตย์อื่น ซึ่งปัจจุบันจังหวัดต่างๆในภาคใต้ นิยมกีฬาประเภทนี้กันมาก ในวันที่มีการชนวัว ชาวบ้านชาวเมืองแทบทุกอาชีพ จะแห่กันไปดูการชนวัวอย่างหนาแน่น และการชนวัวในบางคราวมีติดต่อกันเป็นแรมเดือน จึงเป็นเรื่องที่น่าวิตกอย่างยิ่ง เพราะว่าการพนันย่อมมีทั้งผู้ได้และผู้เสีย ด้วยเหตุนี้ถ้าหากไม่มีขอบเขตจำกัดเสียบ้าง ผลเสียในหลายๆด้านย่อมบังเกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอน เพราะไม่เคยมีที่ใดพอจะเป็นประจักษ์พยานได้ว่า การพนันนำมาซึ่งความสงบสุขและความรุ่งเรือง